สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Honda Jazz นะครับ มาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของฟิล์ม 3M เลยนะครับ ที่เขาจะเป็นนาโนเซรามิกนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เป็นนาโนเซรามิกแท้นะครับทำให้ตัวเขานะครับกันความร้อนได้ดีกว่ากันแสง IR ที่เป็นคลื่นความร้อนได้ดีมากๆครับ แถมสียังทนอีกด้วยนะครับ ใช้เทคโนโลยีนาโนนะครับ ซึ่งทำให้มันดีกว่าฟิล์มปกติมากๆนะครับ หรือดีกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปแน่นอนนะครับ กันร้อนได้มองออกได้แบบไม่ต้องเดานะครับ 3 สีที่เราแล้วยอดนิยมนะครับ ก็คือ 80% CMIR 5 นะครับ แล้วก็ CMIR 15 นะครับ ที่เทียบเท่า 60% นะครับ แล้วก็ CMIR 25 นะครับ เทียบเท่ากับ 50% นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าค่ากันความร้อนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ค่ากันความร้อนนะครับ หลักๆ แล้วเราให้ดูที่ T-Cer นะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ T-Cer ถ้าเป็นฟิล์มของต่างประเทศนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ 60% เนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า CMIR 25 ถึง CMIR 5 เนี่ยครับ เกิน 60% ทั้งหมดนะครับ เราก็เลยแนะนำฟิล์มพวกนี้นะครับ เพราะบางทีเราอยู่ในพื้นที่ที่มันร้อนมากๆนะครับ อย่างผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มันไม่มีที่ร่มให้จอดนะครับ แนะนำว่าเอาฟิล์มที่กันความร้อนสูงๆเนี่ยดีมากๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นที่รองลงมานะครับ ก็คือ รังสีอินฟราเรดหรือ IR นั่นเองนะครับ ตัวนี้กันได้ถึง 90% นะครับ เยอะมากๆครับ แล้วก็ลอง กัน UV นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ 99% แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราติด 80 นะครับ 99.99 นี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ รับประกันถึง 7 ปีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ขนาดตัวธรรมดานะครับ ยังใช้บางคนใช้ถึง 10 ปีเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้จะตากแดดทุกวันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ภายใน 7 ปีเราก็ดูแลให้หมดนะครับ บานหน้านะครับ เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ CMIR 25 นั่นเอง เทียบเท่ากับ 50% จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เอาเข้าไปติดในห้องฟิล์มมานะครับ พอดีลืมถ่ายไปนะครับทำไมเราต้องติดในห้องฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย มันเป็นฝุ่นนะครับ เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนบานข้างนะครับ เราแนะนำเป็น 80% แบบนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างๆกันนะครับ นี่ครับดำสวยแบบนี้นะครับ ใครๆก็ต้องคิดว่า 80% เนี่ย เวลาเรานั่งอยู่ข้างในเนี่ย มันก็จะมืดมากๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูคันนี้กันนะครับ ตัวเนี้ยลูกค้าเลือก 80% เลยนะครับ แต่ 80% ตัวเนี้ยจะ ทึบจากข้างนอกนะครับ แต่จะใสจากข้างในนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งที่ ไม่มีแสงกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราติดรถที่มันมีสีดำนะครับ กับฟิล์มดำอ่ะมันจะสวยมากครับ เพราะว่ามันจะดูกลมกลืนไปทั้งหมดเลย หรือมีตัวไหนที่เป็นรถตัดด้วยสีดำนะครับ แล้วมี ฟิล์มสีดำนะครับ ก็จะสวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีในรอบๆด้านนะครับ ก็คือดีทั้งการความร้อนนะครับ ดีทั้งการมองออกแบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่า 50% เมื่อกี้ที่มองเข้ามานะครับ จะทึบมากๆนะครับ แต่ที่เด่นจริงๆคือ 80% แต่สังเกตเลยนะครับว่าขนาดฟิล์ม 80% นะครับ ยังได้สีที่เป็นธรรมชาติปกติของเขาเองนะครับ ฟิล์มทั่วไปจะออกม่วงออกชาออกดำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะออกโทนฟ้านิดหน่อยนะครับ แต่ว่า แนะนำเลยครับว่าขับสบายตามากๆนะครับ มีลูกค้าหลายคนที่ให้แบบ การ เขาเรียกอะไรตอบรับที่ดีนะครับ อย่างเช่นลูกค้าบอกว่า ขับแล้วตอนกลางคืนสบายตามากครับ แล้วก็ ติด 80 ไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ บางคนก็บอกว่ากลัวมากๆเลยติด 60 ก็พออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในมุมมองผมนะ ติด 80% ตัวนี้ครับ จะไม่เหมือนฟิล์มที่เคยติดมาเลยนะครับ จะใสสะอาดตามากๆนะครับ แล้วก็ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนรีวิวตอนกลางคืนนะผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนี้ผมติดฟิล์มอีกตัวหนึ่งก่อน นะครับ ว่ามันเป็นฟิล์มตัวของ วีคูลแล้วเดี๋ยวถ้าอีกสัก 2-3 เดือนนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมจะติดตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะ ถ้ายังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าใครช่วยใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ